สวัสดีค่ะสบายดีเนาะตอนนี้นสเสวดกำลังมาบ้าน,นเนาะเอารถมาส่งเพื่อนที่นี่เพื่อมาเช้านี้นาอ้ายเป็นาพาไปส่งอยู่เนา้นองเทียนดเลยเอดุดเป็นตายเองเนาะไปช่วยเลยครับอ่ะส่งและจะมีข่าวดีเนาะจากโปรเจกต์มันไปซื้อของสภาวสภานิติใหม่แลกนนะการของของคนามตีใหม่ อ่านข้อพูดเวาอื้อให้แม่กระพ่อเศาเอื้อเนาะเป็นอ่าคลองสื่อกระชากคนณอาวเนาะถ้าเมื่อเที่ยงจังเบิงว่ามียังแน่เนาะพี่น้องจะลังงหน้าสูนาเนาะอามายังบบเบิดยังอ่านโซดกับเบียรากะจาไข่ซื่อเ้าะก็ได น้องสลารเมื่อโซนสะอื้นแล้วจังไหนนางซื้อมาหมดทางไปกันเลยเนาะ รถกับเบกล้างมาอยู่ ก้าเตาก้าวในก้ตามกันอยู่พิชพะโลกแหล่วโลกแหลมเลยนี่ที่ว่าเคยขับเมื่อเดียวครับพี่น้องนี่ตะกิดดินทรายโอ้ยตายตาย บรรยากาศยามเล่นตรงไหนตรงน้าพี่น้องเอ้วผมเป็นตาเบิกเลยเข้ามว่าทิ้งเล่นมันแห่งมันเล่อย่างนี้ยมันย้ำให้มันย้ำน้ำมันเชี่ยวมันจริงอามบรรยากาศโดยเฉพาะเขาเรือเออได้กลิ่นควันเต้าเว้ยวเจอกันอยู่นะเด้อพี่น้องเด้อมันุญาตยขับรถก่อนแล้วค่ะมาใกล้สี่ข้แล้วเนี่ยดยโค้งไนไปกันแม่นน้องเทียง มาถึงแล้วพอแม่พอดีได้มกย่างก่นมกแซบสาแก้วสาแก้ว โอ้เองกินเียงใส่เยอะเยอะตาปี่นียังคือมีเบียนมีเบอร์ากินเีย้ามลงขโมย้ามฮะกรลงซุป้องให้ซุปปด๋งมาล่มแน้แมงมาลุ่มแม่ลงมาอยยุ เห็ดยังกระเป๋าแหงค่ะกระเป๋าแหงค่ะเนี่ยกระเป๋าแม่แวบกไปเลยทีเดียวดีเนไปเห็นงานแล้วมันกัดสีส้มอยู่ดอกมันชี้่อยกามีเห็นมันโอ้ยเนาะอื

เชื่อกลูมเลยนับสนุกฟังย oh. ุส um, ันนบ่ฟังบอกนี่มันยังหยัสูงอย่หดงตนนีนี้ับสู้อยบอดีบะสูงนี่นะเดนี่มันบอกให้นางเอ้ยนางม่นี่ละกัดตีนลงมนี่กัคขากันด้ด้เ้มากวยมากลูกคุณพระดาิมปตัด โอ้ก็ชิ้นยังแล้วพอจะชิ้นไม้บ่ชิ้นไม้อะไรคือจังหวะชิ้นไม้นะลอยอซาบนลซิบอือคืว่าลอยซาบบวกขึ้นหลายชมเิบวกขึ้นชังน้อยบวกขึ้นกุกระยอมมาแล้ว โนะแ่ว่ามเขียว้ยเชีะอาบูฟุ่นมาถือหน่อยได้ขบวนนมใช่บาน่อยหน่อยกินหหน่อยอคุณอเอขอินไปไปอีอันนี้เป็ดของควันเธอเป็นของควันปีใหม่จากพอตเจกเมลลซื้อให้ไปด่างขุดไปไป โอยง่ายเนง่ายเปนขถาง่ายบ่แต่เป้าโอเชียวแตคเป้ากะนั่งคือแม่นี่ดิก็้ะกตอจงออกค่ะใช่ละพอนะพ่อคือบ่มาเออเราเกียชื่อนะคนเลลดาลับให้ด้วเด้อปีใหม่เลยชคนฟังด้อยังมาเดบิดเลยนี่เอยังอาหารสดตีนไก่สองปีกเป็ดสอง แล้ก็ลูกชิ้นลูกชิ้นว่มีลูกชิ้นใส่ส่าเป็นห็อนน้นำกระปุนก็มีเห็ดขนมกุนี่น้ำตาลเธอซื้อมาเออนีรห้ารอันนี้เนี่ยชันบอกมากห้เห็ดน้ำกระปุ้นกะทิกะทิองกอง นอกนั้นเป็นมะแตงแล้วก็ะนั้ปลามะแตงในสวนนั่นแหละเอามาซิบทงนูกราเทใส่นี่เอบ่ได้ใส่นนะม้าไอ้เจ้ากัดปวดเลมาด้วยมึงเอ้ยขอบใจพ่อกับแม่แล้วๆเด้อขอบบคคุณรัเพ่อมาซื้อเครื่องให้แม่ซะเอื้อยโดยงบแห้งๆเด้อปีใหม่แลงเงินไหลน้องทองไหลมาเด้อ ฝาดขนาดได้กินสิ่งใดก็ได้กินเงินก็ใได้เงินกินค้ำให้ได้ค้ำเด้อกินใหม่บกยกใหม่ลงได้ปีใหม่และค้ำคูณนู้นขึ้นเด้อแม่เอ้ยฮ่าเป็นชื่อคลองหางบสามพันยังยังเบียร์แก๊สหนึ่งเลยจ้ะอ่านโซดกับไข่ไข่ไก่เนี่ยมาส่งกุ้งกรมาเลยวัน เบิร์ดพอดีเอามาเบิร์ตจดอก,ก,ากอามาจอดนคะไปเฮียหนหายข้าวอดชาบ้านอาจานจะิรข้าทอดนครับใช่ครัาจะไดหัวหน้าหัวตาแต่ว่าเขาถประจับเด็กเขาเหมือนจ่ายเอน้าก็คุ้งือนอะก็งนอกเอาข้าวทอดมาได้กัย่งแรงเขาไปอีกนี่กะจีกะีผัตามืออลยนก<ม>ะทิน้ำตาลใช่น้ำขับวปุ้น กระเทียมตดแตงโนขนมซีเออสีมาเออเนี้อใส่บาทไม่เอื่อนน้ำเนื้อใส่บาทม่อื่อนนเนื้อใส่บาทนด้ยงเนื้อ่า่เอื่อนน้ำเอาข้ากปุนจากโลก ลามาจากได้ใช่ชาโลกมันวะาโล่ชาโกัเป็นสอ้โตชาโล่กับสีเลยชาโลกโลกัหาโลกตลอด้วยสี่ล่ยามันเอาเงินใหหาลอยชื่อแล้รบ่เลกนะอีน้อยชมก็หานะเปกโต่เลยกโรก็มามาแรงพล่สซื้อมันออกยู่แล้วมาเลยเพ่ใครใครบนซื้อซื้อแล้ว จงออกเลยยัางออกแล้วเด้ยนี้ยางย่างมัสกชองมองไปชหมวกปากชองไปามมุมให้ถือในกระขอนครเพระท่านในชื่อเราบอกกับท่านเลยน่านคันโบเห็มีแล้วนะคันองแต่ว่าไปไปอันไปเสียงโชคได้มันะไปรูกคอถ้าทุกขจุขานีนิโ่เพราะเห็นมันดัง ต้นเดียวโอยแต่เหน่อยจะดีว่ะไ้ลูก็ไดเนี่ขากกได้น้อยจะโอ้ยว่โน้อยแตบ่แหงจะเอาบุญเอาศีลานใชก็เอาไปแลมันหายโอ้ยเมื่อก่อนเอาเอาอันหนึ่งไปทบไกนั่งเป็นว่าว่าห้าซีดอกพอดอกแม่หงห้าซี่เปิดลังเทือว่าหบ่ได้แม่็กล้ไหนเพิ่น เงิกลหแล้วตาลงมาเก็ิอลงมาลยยงแล้วอยู่เทิงกแล้วย่างไรเนี่ตืบได้บุตรนโนะไข่ไข่ก็ย่างเข่ากัเขายยงบนจัจุกนส้ได้ข่าฟันข่าข่กเนืก็คืออ่ื่อใส่หันได้บุตรื่อเอาหันในหมูเอ้หรอจะซื้อเอาเงิน ใ้เอาสิ่นั่นแหละไปแก็เขาสินแม่นะกแ่จ้าก้ไปแทกเอาบอลเลยนะใดเออไปคางไฟไว้แล้วเออลืมออเกดไปหนก็ทก่าแดงขึ้นยัง้นอย่างใกล้้ยสีน้เเออเขาใส่สีลายปวแล้วมันไม่ปวดมันบกแย้ลเป็นชุกเป็นบูชุกสำน้องเองกใส่สีอาหารมาอันนี้กะปุ่มไปอะายเติบจะได้นี่ กำลังซื้อเบิดอีกได้ห่อหนึ่งเอื่อยเลยจ้าวทหารมันกินหลายกินหลายอันี้ใส่กุ้งห่วงเอาออกหน่อยไล่เลยกระเทียมไล่ด้วยโม่เลยมันมาเลยกระเบลมันว่าวากมันได้กินออกเลยมากินข้าวน่ะสิเครื่องเดือนจย่างว่าสี่เสาะเครื่องเดือนสี่เสาะได้สมมันแห้งไดยสมมันงัดแป้งงัดไม้อันนั้นแล้วมันเห็ดอึกๆนั่นแหละเห็ดผู้เดียวไปเอาขึ้นผู้เดียวเห็ดผู้เดียวส่วนร้ายมันก็เห็ดผู้เดียวมัน อันนี้แล่นนกจับน้เนะมันว่ามึนมึงมึงกะย่อิงเวอน่าลุกข้าวหลายเจ้าน่ะกกะย่อยังบิงึกไม่นะมันบ่นะมันน้กไม่เชื่อมันนักมันนักดีเมันยังเอาข้นรถไทได้กุกยอมันอยู่เอาข้นมา็ยัลงเนก็ยังนักนักกี่มันก็ยังอาไม่เียกีก็ไ่เชื่อหอบพักได้เชื่อก็ได้มันนักจะไม่เชื่อม่พีเก็จะเข็ดให้แม่เนี้ยเ้กวก็จะเพ็ดเนี่ยมันก็ได้มัได้ก็ได้ มันอยู่เหาอมันอยู่เลยะโอ้ยนม้เวียกยกระยังท่นได้ล้วะอะากไปหลินปีใหม่กปะปาน่าจเห็ดเวียยใไ้แม่กปะปานี่มอกรดีข่าห็ดปูปับป,ปูปับอมันี่กไปแม่ก็เอิญใช่ะคนบอกว่าคัดตัไปไว้นะ็นว่าอันที่ีพ่าประมาณเดือนกุมภาม เดือนหนึงครับบ่มีสื่อแหมตงเือบะูปัดเือมันมีสื่อมากว่าบมีเดือนหนึ่งครับบ่มีเออนอไรับมับทมัาลุมบ้ไ่พอเมีนี่ประมาณต้นเดือนกุมภาพันคอีดำก็จะเอาไปเที่ยวก็มาหนีข่อยก ที่หางเงินอะไรเด้ย่ยร้านจะเอาไปเที่ยวจะไปเที่ยวท่านพนมเดีเ๋ยวจะไปเที่ยวท่านขาเขกนะทำะอ,งงมมะอันนั้นอันนี้มันชิพาไปเที่ยวอีดัมทำลาเสื่อมงามแม่แล้วพาไปเจ้าช่างก็ช่างมันชิพาไปเที่ยวแต่แม่ข่าข่าวคนห<อ>นึหน่งเส้นหนึ่งเล่าชูกูสิไปขอเงินน้ำบ่อเพิ่งวะให้ก่อยด้วยจ้าอนนีล้าหนึ่งมันชิคุ้มว่าหลานเดียวนะอันหนึ่งมาคุ้มนะอันหนึ่งไปไปแน คาพน้อเคขาเทียะกวดแล้วคาอยู่คากินใหญ่เด้อนี่คาอยู่คากินนั่นเด้อับาไปโมก็หันโมท่านหนีเอาเป็นโมข้าไปน่ะค่ะมาเห็นข้าก no ับโม่กระท่านันเดยโอเคนี่แหละค่ะกลมมันเจ้ากระดีไม่กนไหวหแล้วคือเขาขายเลยคาวจีก็เป็นราคาสามพี่กายจะได้สองพังบสองพันหกพันหกมหาปีหน้าสองพันสามเขากินสามรอบ กสิกรรมอากาศสันนิพนธ์พี่น้องขอบคุณในร้านขอบคุณรติลังใจนะคะขอบคุณพ่อแจ็คกับแม่ลายลายเด้อเนาะเมตตาแม่สาวอึ่งขอบพระสาวอึ่งปีขึ้นปีใหม่ได้ดายมีแต่โชคแต่ใช้ไรขมาหาเด้อให้สุขภาพแข็งแพ่ออาอยู่ดีมีแฮงสวัสดีปีใหม่สุขสันต์ปีใหม่เด้อแฮปปี้นิวเยียร์ฮัทล้านถูกเด้อไร้เขาหนเด้อสาธุสาธุ เพื่นมาสิมางานถัดพนมมาจะต้อมีโอกาสเห็นกันหรือบ่จะเมื่อใดยังบ่รู้ครับที่เจ้าอัสสิปายบอกเพิ่นมากอัสสิปอยู่เพราะว่าคอยบ่แทนเดินทางแลกวเพิ่นมาช่วงงานบุญเขาเปิดวันที่สิบหกวันที่สามที่สิบมกราหาสามกุมภาพัเอาพี่โจทย์เพิ่นน็อยากไปเพิ่นญาตินั่นญาติเพิ่นช็อกคนไลายรือญาติเพิ่นช็อกเห็นเห็นวางย้ายตานี่ก็ยังว่าเห็นอัน เาาย่าาจักปไปไไไไโอเคดดเค่ะเกียรมันยากสวัสดีครับคุณหลายๆเด้วยค่ะพอกันคลิปหนาเด้อจ้าสวัสดี <ไป S 1> ด้วยค่ะ<ด>